ผัดมะเขือยาว ตั้งน้ำเดือด เราใส่เกลือลงไปเล็กน้อย เพื่อไม่ให้มะเขือดำ เสร็จแล้วใส่มะเขือลงไป ปิดฝา ต้มประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที มาดูว่ามะเขือสุก เมื่อสุกแล้วเราก็จะตักขึ้นมาพักเอาไว้ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป ตามด้วยกระเทียมกับพริกขี้หนู ผัดให้เหลืองหอมได้ที่ เราก็จะใส่มะเขือยาวที่ต้มเอาไว้ลงไป ปรุงรสด้วยเต้าเจี้ยว น้ำตาล ผัดให้เข้ากัน เสร็จแล้วใส่ใบโหระพาลงไป เมนูง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ ผัดมะเขือยาว